อนาคตก็มาที่นี่แน่นอนครับ
บรรยากาศดีน่าเข้ามาก
สนุกมากค่ะพี่ชอบมากๆ ปีนี้คนเยอะมากๆค่ะ
หนูได้ลองหลายอย่างเลยค่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งนานอยู่แล้วด้วย
สมัครค่ะแน่นอน
มาดูก็เปิดใจมากขึ้นครับเพราะว่าพ่อแม่ก็สนับสนุนอยู่แล้วว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยอะไร
พี่ๆเขาดูแลดีมากเลยพี่ ของในงานอร่อยครับ
รู้สึกว่างานจัดค่อนข้างที่จะแบบจุดนี้เข้าใจง่ายค่ะเดินทางง่ายค่ะ
หนูชอบตรงที่เขามีกิจกรรมมีเวิร์กช็อปอะไรให้ทำหลาย ๆ อย่าง ได้ลองทำหลาย ๆ อย่าง
นิทรรศการฉายเรื่องจูจูสุไคเซนแล้วก็ไฮคิวค่ะ อันนั้นก็คือสวยมาก
ชอบที่แบบว่ามีงานนิทรรศการให้มาดูค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างเหมือนเปิดโลก
คนเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็แบบพี่ๆแบบ energy แรงมากผมเลยแบบ โอเค ต้องมั่นใจแล้วแหละ
เปิดประสบการณ์นี้ค่ะแบบเป็นครั้งแรกที่แบบได้มาลองไลฟ์สดขายของก็รู้สึกว่าก็เหมือนเป็นทางเราเหมือนกันนะคะ
ได้เข้าไปดูที่ห้องครัวสนุกดีค่ะ ได้ลองทำจริง
ผมได้ลองใช้กล้อง ได้ลองแสดง แล้วก็มีพี่ๆในคณะที่น่ารักมากครับ สอนผมทำทุกอย่างแล้วก็ให้ผมลองทุกอย่างครับ
ได้ไปดูคณะนิเทศมาค่ะ แล้วก็ชอบมากเพราะว่า connection เยอะ หนูไปคณะวิศวะมาค่ะ ก็ไปดูเครื่องมือต่างๆ ที่เรียน แล้วก็พี่เขามีทำทดลองหุ่นยนต์ให้ด้วยค่ะพี่สนุกมาก
มาปุ๊บเราจะได้มาหาประสบการณ์ แล้วก็มาเจอกับรุ่นพี่ที่เขาแบบมีประสบการณ์มากกว่า ถ้าเราไม่มาครับ เราก็จะแบบหาข้อมูลแบบผิดๆแบบในเน็ตอะไรอย่างนี้บางทีมันก็อาจจะไม่ถูกต้องเท่ากับมาถามที่ตรงครับ
มันตาชมาก
สุดยอดมากเลยครับ
สุดติ่งมาก
ปังปังปัง